ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ เอ็ม แปด นะคะ เข้ามาเรียบร้อยเนาะนะคะ ก็เป็นในธีมของแบบคาวบอยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ เราได้ทำการซื้อล่วงหน้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กดรับไปเลยนะคะ เลเวลเราก็จะอัพนะคะ เป็นแบบ สิบสาม เลเวลนะคะ อันนี้ก็จะเปลี่ยน ทีนี้เราก็จะเลือกรับแบบ ยู ซี นะคะ แล้วก็รับไปเลยเรียบร้อยนะคะ คือของซีซั่นนี้เราคิดว่ามันคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าของมันได้ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ได้แบบปืนได้กระเป๋าได้ชุดนะคะ ซีซั่นนี้กระเป๋าสวยมากนะคะทุกคน เราชอบกระเป๋ามากเนาะนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของแพ็กกิจกรรม อาร์ พี เนี่ยนะคะ ที่ว่าเสียเงินนะคะ ที่เสียเงินซื้อแพ็คไปเนี่ยนะคะ สำหรับเรานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มี ยู ซี เหลือไม่ต้องซื้อนะคะ สำหรับเราไม่ต้องซื้อเนาะนะคะ แต่ที่เราซื้อเพราะเราขี้เกียจ เผื่อวันนึงเนี่ยเราไม่ได้เล่นก็ เอ่อ อาจจะได้เวลห้าสิบไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เผื่อวันไหนขี้เกียจทำ อาร์ พี นะคะ แต่ที่ผ่านมาก็คือทำหมดนะคะ ทำมันทุกซีซั่นนะคะ จนได้เงินคืนมานะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ได้มาเป็นเลเวลห้าสิบเรียบร้อยนะคะ โอเค นี่เราก็จะได้อันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆจนครบ หนึ่งพัน ได้คืน ยู ซี หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าได้อะไรบ้างเนาะ นี่นะคะ ได้ เอ่อ ได้ของเยอะมากนะคะ ซีซั่นนี้ดีมากๆ เพราะว่าได้ของแดง สองชิ้นนะคะ ซีซั่นก่อนได้ชิ้นเดียวเองเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันคุ้มแล้วนะคะ ได้ ได้ ได้ของแดงสองชิ้นเนาะนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามารับนะคะ ในส่วนของที่เป็น emotion นะคะ ก็คือถ้ามีแล้วนะคะ emotion พวกนี้นะคะ ถ้าเต้นต่างๆนะคะ ถ้ามีแล้วก็เลือกคูปองแบบเรานะคะ ก็ได้คูปองฟรีมาสองใบเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอ่อ แล้วก็ใครที่เติม เอ่อ อาร์ พี ทุกซีซั่นนะคะ อย่าลืมมารับตั๋ว อาร์ พี สองใบตรงนี้ด้วยนะ รับฟรีนะคะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกกว่าเติมเอง เราขอแนะนำร้าน Golden Termgame ร้านเติมเกมราคาประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะทางร้านเนี่ยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะ โดยทางร้านนะคะมีบริการเติมทั้ง ยู ไอ ดี ไทยและ ยู ไอ ดี ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage Golden Termgame หรือ add LINE ไปที่ แอท Golden Termgame อย่าลืมแอดกันด้วยนะคะ ระวังจะหากันไม่เจอนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของชุดเลยนะคะ ก็จะเป็นชุดแดงอันนี้นะคะ แล้วก็ชุด เอ่อ กระบองเพชรอันนี้เนาะนะคะ พร้อมหัว คือค่อนข้างที่จะคุ้มนะคะ ได้ชุดสองชุดเนี่ย ไอ้สามชุดด้วยนะคะ เป็น hoodie อีกชุดหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นหัวแดงนะคะ คุ้มมากนะคะ ได้ของแดงสองชิ้นเนาะนะคะ สำหรับเรานะ คุ้มแล้วนะคะ ได้ของแดงสองชิ้น แล้วก็เป็น hoodie อันนี้นะคะ สวยเลยนะคะ แค่ hood hood อันนี้ก็ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็กระเป๋าเราชอบมากนะคะ เป็นกระเป๋าที่สวยงามมาก เลเวลหนึ่งนะคะ แล้วก็เลเวลสอง แล้วก็เลเวลสามนะคะ สวยมากนะคะ เป็นแบบปีกๆนะคะ สวยงาม แล้วก็เป็นที่ห้อยกระเป๋าเนาะนะคะ เป็นกล่องนมวัวเนี่ยค่ะ เอ่อ แล้วก็เป็นกางเกงที่มากับ hoodie อันนี้เนาะนะคะ ก็สวยอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ แป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยนชุดกลับก่อน ปืนสกาแอลนะคะ อันนี้ สวยงามเลยนะคะ สำหรับสกาแอลกระบอกนี้เนาะนะคะ แล้วก็เป็นปืน เอ่อ อันนี้นะคะ คิว บี ยู นะคะ เราไม่ค่อยมี skin คิว บี ยู เนาะนะคะ ก็คือว่าสวยมากนะคะ แต่ซีซั่นที่แล้วก็เพิ่งแลกมา แล้วก็ ยู เอ็ม พี นะคะ แล้วก็ลายเครื่องบินเป็นลายนี้นะคะ สวยงามเลย แล้วก็ร่มค่ะ เป็นร่ม ลายดอกกุหลาบเนาะนะคะ ก็ ใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของระเบิดมือ นี่เป็นรูปวัวอันนี้น่ารักมากนะคะ คือได้ของซีซั่นนี้ได้ของค่อนข้างครบนะคะ ได้แบบเกือบทุกอย่างนะคะ แล้วก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้เนาะนะคะ ก็ขออภัยในเสียงรบกวนต่างๆด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้เนาะนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ